สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพ์นภาผลิตรัตนานันท์นะคะ วันนี้มีอาการนะคะ เป็นโรคหัวเข่าเสื่อมนะคะ เดินไกลๆไม่ค่อยจะได้นะคะ แล้วก็ได้รู้จักกับเพื่อนในศาสตร์นี้รู้จักกับเพื่อนนะคะ ให้มาที่นี่ก็เลยลองดู ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เป็นวันแรกที่มานะคะ ดีอาการรู้สึกว่าดีขึ้นนะคะ ไม่ค่อยเจ็บจี๊ดๆจากเมื่อก่อนเนี่ย จะเจ็บจี๊ดๆจี๊ดๆอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าช่วงนี้อะ ไม่ค่อยจะเจ็บเลย แล้วก็อย่างเมื่อคืนนี้ค่ะ นอนนะคะ นอนรวดเดียวเลยค่ะ ถึงเช้าเลย ไม่ต้องตื่นขึ้นมาเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยค่ะ เมื่อก่อนต้องตื่นขึ้นมา 2-3 ครั้ง เมื่อคืนนี้ไม่ต้องสบายมาก แล้วก็เมื่อเช้านี้ก็ได้เดินที่ตลาดนะคะ เป็นระยะไกลมากโดยไม่เจ็บไม่ปวดเลย ก็มีความสุขค่ะ แล้วก็คิดว่าจะต้องมาบำบัดอีก จะให้หายขาดนะถึงจะเป็น โรคที่เบากว่าคนอื่นที่มารักษาในวันนี้กับเมื่อวานนะคะ แต่ละคนเคสหนักๆทั้งนั้นเลยอะค่ะ แต่ว่าของเรานี่เป็นเคสที่เบาที่สุดแล้วตามวัยอะค่ะ แต่ก็จะเข้ามาบำบัดให้หายขาดนะคะ ขอขอบคุณอาจารย์นะคะ ขอขอบคุณสมเด็จพระจักรพรรดินะคะที่ได้มาได้มีบุญที่เข้ามารักษาที่นี่อะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ